เอาผมผมเล่า background หน่อยก็ได้ว่า ในอดีตผมก็ ไม่ค่อยชอบ พวกทอมอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าหลังจากนั้น คือยุคสมัยมันก็เปลี่ยน ผมก็เฉยๆแล้วก็ ก็ก็ส่วนใหญ่ก็ก็เห็นเป็นกันก็ค่อนข้างเยอะแล้วไงใช่ไหมฮะ เพราะนั้นไอ้ไอ้ม่านประเพณีเก่าๆเนี่ยมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ เพียงแต่ว่า คนคนรุ่น รุ่นผมหรือรุ่นก่อนๆเนี่ย มันได้ปรับ วิธีคิดอะไรออกมาหรือยังใช่ไหมฮะคือเราอย่าไปจมหรือฝังแน่นอยู่กับไอ้ระบบความคิดหรือประเพณีเก่าๆที่เขาตั้งไว้ไงเพราะสมัยโน้นเนี่ย คือกระเทยหรือบุคคลในเพศที่สามเนี่ยเขาเขาจะถูกรังเกียจเดียดฉันมากนะครับเราผู้ใหญ่ที่ดีมันก็ต้องเปิดใจกว้าง อย่าอย่าไปขังความคิดอยู่กับไอ้กรอบประเพณีเก่าๆมันมันไม่ถูกเรื่อง แล้วมันก็จะมีปัญหาช่องว่างระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเปิดใจกว้างมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ